สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแคทของน้องแจสมินนะคะ จะมาวาดรูปบนกระเป๋าผ้าให้ดู เราลอกลายน่ารักน่ารักลงบนกระเป๋าผ้านะคะ แล้วก็ใช้สีอะคริลิก ระบายลงบนผ้าค่ะ จากนั้นนะคะก็ตัดเส้น แล้วก็ตกแต่งนะคะ เราก็จะได้ผลงานน่ารักน่ารักไว้ใช้เอง ว่างๆก็ทำกันนะคะ ป้าแคทใช้สีอะไรคะ
สีอะคริลิกค่ะ
ขอดูหน่อย อ๋อ แบบนี้นี่เอง สีอะคริลิกนะคะ อ๋อ ค่ะ โอเคเลย มีผลงานอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ป้าแคททำเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาให้โชว์ให้ดูค่ะ ว้าว น้องๆอาจจะเอากระดุมเอาอะไรมาติดเหมือนป้าแคทนะคะ ก็จะน่ารักขึ้น อยากได้ลายอะไรก็ลอกแบบได้เลย ค่ะ แล้วเดี๋ยววันหลังป้าแคทมีผลงานอะไรดีๆมานำเสนอจะมาให้ดูใหม่นะ แล้วพบกันใหม่กับ Jasmine Channel by สมบูรณ์วิทยา สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ